สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านโซไมนะครับ บรรยากาศเป็นร้านเกี่ยวกับร้านเกาหลีนะครับ เกี่ยวกับร้านบิงซูไก่ทอดเกาหลีนะครับ ก็จะเป็นยังไงพาชมบรรยากาศภายในร้านกันเลยนะครับเชิญเลยครับ เมนูของโซไมนะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ท่านผู้ชม เมนูไก่นะครับ มีหลายราคาตามที่ท่านผู้ชมต้องการเลยนะครับ เป็นเซตเล็กนะครับ เซตกลางใจแอนแล้วก็มีซี่โครงหมูทอดด้วยนะครับ ต่อไปเป็นเมนูปลานะครับ มีซีฟู้ดผัดซอสเกาหลี ต็อกโบกีด้วยนะครับ ทางขวาก็จะเป็นบิงซู3ชั้นนะครับโอ้โห ราคาไม่แพงครับ129 บาทเอง ก็จะมีเป็นเบอร์เกอร์นะครับเล็กๆราคาก็ประมาณ119นะครับมีพิซซ่าเกาหลีด้วยท่านผู้ชม มีพิซซ่าญี่ปุ่นด้วยนะครับ เกี๊ยวหมูนะครับทาโกยากิชีสบอล นักเก็ตนะครับเฟรนช์ฟราย มีสลัดด้วยนะครับทางขวาก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็น เนื้อย่างเกาหลีนะครับ เป็นเซตๆเหมือนกันราคาก็ไม่แพงนะครับ จะมีเป็นเซตของไก่นะครับแล้วก็มี double cheese นะครับ ทางขวาก็จะเริ่มเป็นเมนูของเครื่องดื่มแล้วก็เมนูของของหวานนะครับ มีของกาแฟนะครับลาเต้ร้อนนะครับ อเมริกาโน่คาปูชิโน่ ทางขวาก็จะเป็นเมนูของชานะครับแล้วก็เมนูนมนะครับ นี่มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับให้เลือกราคาก็กลางๆครับไม่แพงมาก ต่อไปไฮไลท์นะครับของโซมายก็คือบิงซูนั่นเองนะครับ ก็มีหลายราคานะครับ ที่แนะนำไฮไลท์นะครับก็จะเป็น เลมอนเมอแรงบิงซูนะครับโหน่าทานมากท่านผู้ชมนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของมะม่วงนะครับบิงซูข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ two-tone ด้านขวามือนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนอะไรนี่ท่านผู้ชม <laughs> เป็นเหมือนสายไหมนะครับ สวยงามมากเนี่ยก็มีโอริโอด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ toast นะครับ เมนูของเรานะครับก็คือ toast มะม่วงนะครับ แล้วก็ทางขวามือก็จะเป็นภูเขาไฟไมโลนะครับท่านผู้ชม เป็นไงบ้างหน้าตา สวยงามมากเลยนะครับ เอาตัวไหนก่อน เอาตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นอะไรท่านผู้ชม ลักษณะเป็นเหมือนน้ำผึ้งนะครับ ราดเลยแล้วกันนะ เอาสักชิ้นเล็กๆก่อนแล้วกัน สักชิ้นหนึ่งก่อน แงะออกมาก่อน หวานมากนะครับ หอมมาก ผมชิม อันนี้ก่อนวิปครีม ยอดมะม่วงด้วยนะครับ สักชิ้นหนึ่งก่อน เข้ากันที่สุดนะครับ เรามาลองตัวนี้บ้างนะครับ ภูเขาไฟไมโลนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นลักษณะเหมือนโกโก้นะครับ ผมจะราดเลยแล้วกัน ประมาณนี้ก่อน อันนี้เป็นอะไรนะท่านผู้ชม เหมือนเป็นวิปครีมนะครับ เป็นไอศครีม ผมว่าเป็น น่าจะเป็นไอศครีมวานิลานะครับ ข้างล่างเป็นน้ำแข็งใสนะครับ สุดยอดเลยท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม คราวหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็รอติดตามชมตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ